โอเคก็เลยนะครับเดี๋ยวขอพาไปดูที่ภาพโดยรวมในตลาดกันสักหน่อยนะฮะก็ถือว่าหลายๆเหรียญตอนนี้เขียวกันเต็มข้อ กันตามที่เห็นเลยนะครับบอง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสุย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือโตมาเป็น double digit ในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานะฮะ feel นี้แหละนะครับเป็น feel altcoin season แต่ผมไม่รู้มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับแต่ถ้า altcoin season จริงๆหรือว่ากระทิงมันมาเนี่ยมันจะได้ feel เนี้ยในแบบแทบทุกวันนะครับนะวันหนึ่งมันจะแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จนเราไม่กล้าเข้าอ่ะนะอันนี้คือ bull run รอบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดแล้วหรือยังนะครับคงไม่มีใครรู้แต่ตอนนี้กราฟหลายๆตัวมีสัญญาณแล้วนะครับสำหรับ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับนะเมื่อคืนนี้ขึ้นไปถึง เก้าหมื่นสามพันแปดร้อย เกือบๆจะ เก้าหมื่นสี่พัน นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูนะฮะ เปรียบเทียบ Bitcoin กับ altcoin ต่างๆก็ดูเหมือนว่า altcoin ก็เริ่มทำได้ดีกว่า Bitcoin เยอะมากๆแล้วในตอนนี้นะถ้าเราดูเนี่ยหลายๆตัวเมื่อเทียบกับ Bitcoin เนาะ outperform Bitcoin แรงเลยในตอนนี้นะครับสำหรับสาเหตุส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือมาจากทางรัฐมนตรีคลังนะครับคุณสกอตต์เบนเซนนะครับได้ออกมาเผยๆนะเพื่อนๆหินๆนะฮะอุบๆเอาไว้นะครับนะว่าสงครามทางการค้าหรือว่า trade war ที่หลายคนกังวลระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นหรือว่ามีโอกาสจะเริ่มผ่อนคลายเร็วๆนี้นะแต่เราไม่รู้ว่าดีลที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ออกมาจาก White House แล้วกันแต่ก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็คาดการณ์เอาไว้แหละนะครับว่าเฮ้ยต่อให้มันมีเรื่องไม่ดีในช่วงก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมแต่โดยรวมแล้วหรือว่าอนาคตเนี่ยยังไงเขาจะต้องตกลงกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้าแบบหักดิบหรือว่าถ้าแบบไม่มีใครยอมใครเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดี ในแต่ละฝั่งอยู่แล้วนะครับนะการที่จะดีก็คือเจรจาตกลงผลประโยชน์ให้มันลงตัวฉันก็ได้คุณก็ได้แล้วไปกันต่อจะดีกว่านะครับนะซึ่งก็ดูมาว่าจะเป็นในทิศทางแบบนั้นนะครับนะนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่เริ่มมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็ Bitcoin pump นะฮะแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็พัมแล้วด้วยในตอนนี้นะครับถ้าเราดูเนี่ยดาวโจนส์เนี่ยขึ้นมาถึง หนึ่งพัน จุดนะครับแล้วก็เอ่อ เอส แอนด์ พี นะครับนะขึ้นมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ NASDAQ นะฮะ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมแล้วโอเคมากๆเนาะแต่ทองคำตอนนี้เริ่มเริ่มมีแท่งแดงมาบ้างนะครับนะก็เป็นเรื่องปกตินะเพื่อนๆทิ้งไส้อยู่ค่อนข้างเยอะที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับประมาณสัก สามพันห้าร้อย ราวๆนั้นนะฮะก็ถือว่าต้องรอดูแล้วกันว่าหลังจากนี้ทองคำจะเริ่มตื้อๆนิ่งๆแล้วหรือเปล่าหลังจากที่ Trade War นะครับนะหรือว่าสงครามทางการค้าดูเหมือนว่าจะเริ่มคลี่คลายนะครับอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณพอล แอตกินนะครับประธานกลตคนใหม่นะครับนะเข้ารับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับนะเรียกได้ว่าลาแล้วพี่แกเล่ของเรานะครับนะอยู่กันมานานเพื่อนๆก็หวังว่าภายใต้สมัยของคุณพอล แอตกินเนี่ยจะเป็นสมัยที่เป็นยุคทองแล้วกันเพื่อนๆซึ่งทางพอล แอตกินนะครับก็ได้ยืนยันนะฮะว่าวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของทางกลตสหรัฐนะครับซึ่งเราเนี่ยจะกลับไปทำภารกิจหลักคือปกป้องนักลงทุนทำให้ตลาดทุนเนี่ยเป็นธรรมโปร่งใส แล้วก็ส่งเสริมการ
But I really must say, the Oval Office has never looked
ระดมทุนนะครับรวมถึงผม จะปกป้องนักลงทุน
better. One could
จากการฉ้อโกงต่างๆนะครับ
really describe it as glistening, and I've heard stories about it, and it's true.
นะแล้วก็จะกัน politics นะ ครับนะหรือว่าการเมืองเนี่ยออกจาก
It's the touch of a confident president leading with optimism towards an American golden age.
การใช้กฎหมาย ในตลาด ทุนนะครับนะ รวมถึงมีการผลักดันกฎ
So thank you for
เกณฑ์ที่ชัดเจนเ
uh, that.
พื่อกระตุ้น
And so to my wife, Sarah, and to our sons, uh, Stuart, uh, Peter, and Henry,
การลงทุน นะครับหรือพูดง่ายหรือ ว่า ถ้าเราดูนะมีการกระตุ้นการลงทุนนะครับรวมถึงส่งเสริม การระดมทุนหรือว่าพูดง่ายหรือ
thank you all for your steadfastness and support.
ว่า พยายามที่จะทำให้ ตลาดทุนมันกลับมาคึกคักนั่นเอง
I'm grateful for the sacrifices that each of you have made to enable me to
เพราะ ว่าถ้าตลาดทุนกลับมาคึกคัก หุ้นพัม
serve America.
คนก็ happy นั่นแหละเพื่อนๆเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะคนรวยๆ
And thanks to uh, Senator Bessent for uh, administering that oath as well.
นะครับนะ happy อยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็ภารกิจ
But a note about my family real quickly.
หลัก ที่สำคัญที่สุด
Today would have been my father's one
ของเขานะฮะก็คือการสร้างกรอบกำกับดูแลที่มั่นคงสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อนๆว้าวนะครับหนึ่งในภารกิจสำคัญที่สุดก็คือการสร้างกรอบกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าคริปโตด้วยวิธีที่มีเหตุมีผลแล้วก็ยึดในหลักการนะฮะแล้วก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยเป็นไปได้ได้ดีและปลอดภัยที่สุดสำหรับการลงทุนแล้วก็การทำธุรกิจนะครับนะก็ถือว่าเป็น top priority เพื่อนๆสำหรับ Bitcoin แล้วก็ Crypto next four year are going to be wide นะครับนะสี่ปีต่อจากนี้แหม to the moon หรือเปล่านะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin กับ Global เอ็ม ทู Money Supply กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตามๆกันไปเลยนะครับนะซึ่งเป้า target ถ้าเรามองว่ามันจะเป็นไปตามกับตัว global เอ็ม ทู นะครับนะหรือว่าปริมาณเงินเนี่ยทั่วโลกที่ประกอบไปด้วยเงินสดเงินฝากกระแสรายวันนะครับแล้วก็สินทรัพย์สภาพคล่องอื่นๆในระบบเศรษฐกิจเนี่ยถ้ามันเป็นไปตามนี้นะก็คือประมาณแสนเก้าหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับ ถ้าเราดูปลาย top ๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนเก้านะสำหรับการตาม route ของทางปริมาณเงิน เอ็ม ทู นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูข้อมูลจากทางคุณเราพอนะฮะก็ถือว่ามันตามกับตัว global เอ็ม ทู เนี่ยที่ แปดสิบสี่ วันในการ lag นะฮะหรือว่า สิบสอง week เนาะสิบสอง week คือ แปดสิบสี่ วันนะครับซึ่งก็คือมันต้องพัมแล้วแหละหลังจากนี้ถ้ามันตามแบบนี้จริงๆนะซึ่งเป้าก็แล้วแต่มุมมองเลยเพื่อนๆแสนห้าแสนเก้าแล้วแต่จะกล่าวนะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่กราฟบิตคอยน์นะครับก็ถือว่าเบรกเส้นกดมาหล่อๆแล้วก็มีสัญญาณเขียว action zone มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะครับนะก็เขียวแดงมาเรียบร้อยนะครับนะรวมถึงถ้าเราดูนะฮะในเรื่องของ super trend ก็มาแล้วด้วยนะครับใครที่ใช้สัญญาณ super trend อยู่ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับนะก็ถือว่า super trend เขียว เราดูว่าจะเขียวเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับนะแต่ผมว่า super trend เนี่ยถ้าใช้ในตอนที่มันแดงดีนะหรือว่า week เขียว day แดง แต่ถ้า week เขียว super trend แดงเนี่ยก็ดูว่าเป็นจังหวะที่สวยๆเหมือนกันในหลายๆครั้งนะฮะเรียกได้ว่า super trend แดงก็หาจังหวะซื้อ super trend แดงหาจังหวะซื้อ super trend แดงหาจังหวะซื้อนะครับก็รอดูแล้วว่าเขียวรอบนี้ของ super trend มากันได้จริงหรือเปล่านะครับนะรวมถึงอีกหนึ่งเทคนิคที่ชอบใช้นะครับก็คือเส้นค่าเฉลี่ย สามสิบเก้า วัน หก bar confirm นะครับซึ่งตัวนี้มัน confirm มาตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบแปด April แล้วนะครับนะก็ไปแล้วแหละเพื่อนๆหลังจากนี้นะก็ต้องรอดูนะว่าจะไปกันได้ไกล หรือว่าจะมีการย่อเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าใครที่ตกรถผมว่ามันน่าจะย่อได้นะครับคิดว่าน่าจะย่อได้แล้วก็ไปต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ Sto Day เนี่ยยังไม่มีการยก low เลยเพื่อนๆยังไม่ลงเลยฮะผมว่ามันขึ้นอยู่เนาะมันอาจจะใช้ระยะเวลาในการขึ้นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เหมือนกันนะแล้วย่อแบบนี้ แล้วยกแล้วยก low ค่อยว่ากันก็ได้นะผมคิดว่าน่าจะมีการยก low เพราะว่าขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยก็มีการยก low เพื่อนๆมีการยก low มีการยก low ให้เห็นนะครับก็หวังว่ารอบนี้คนที่ตกรถอยู่ก็เดี๋ยวรอมันยก low แล้วกัน พอตอนนี้มันจะไม่ยก low นะมันทำ low ใหม่มันทำ low ใหม่อยู่นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ altcoin นะครับก็คือ Solana กันบ้างนะครับล่าสุดก็ถือว่า ในเรื่องของ DEX Volume Spike ขึ้นมาเพื่อนๆในตอนนี้นะครับมีอาการใช้ได้นะรวมถึง Revenue หรือว่ารายได้ที่ eth ทำได้เนี่ย มากกว่า Ethereum แล้วในตอนนี้นะฮะ น่าสนใจเหมือนกันนะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเรามองว่าคนใช้งาน Solana เยอะ มันหมายความว่าอะไรฮะมันหมายความว่าคนเทรด บน เว็บ ทรี เยอะหรือเปล่า มันหมายความว่าคนเริ่ม comeback กลับมาเทรดมีมแล้วหรือไม่ อันนี้ต้องจับจ้องนะ แล้วก็ถ้าเราดูนะตัวนี้ดูเหมือนว่าเม็ดเงิน stable coin ฮะหลั่งไหลเข้าไปยัง Solana all time high เพื่อนๆ มาแล้วนะครับ หลังจากที่ออกข้างกันมานาน ถ้าเราดูนะ ออกข้างมาสักระยะใหญ่ๆ ตอนนี้ all time high ไปแล้วครับ มันหมายความว่าเม็ดเงินพร้อมจะ deploy บนอะไรก็ไม่รู้บน Solana หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ถือว่าเป็นจุดที่ Solana คึกคักจริงๆนะครับนะ ผมว่าคนที่ใช้งาน Solana เคยใช้เนี่ย ก็คงจะไม่ค่อยอยากไปใช้ที่อื่นแหละ เพราะมันง่ายเร็วถูกนะครับนะ เออ ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจว่า Meme Cycle นะฮะ จะ come back เมื่อไหร่นะครับนะ ผมก็รออยู่แต่เนี่ยตอนนี้ Solana ค่อนข้างแข็งนะเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะฮะ การ stake Solana ก็ flip Ethereum ไปแล้ว flip บี เอ็น บี คือเป็นที่หนึ่งของโลกแล้วนะ การ stake Sol นะฮะ ถ้าเราดู Market Cap ที่ stake ปาเข้าไป ห้าสิบสามพันล้านนะฮะ หรือว่า ห้าหมื่น กว่าล้านเหรียญเพื่อนๆ ล้านกว่าล้านบาทนะฮะ แล้วก็ถ้าเราดู Solana ตอนนี้มีสัญญาณ เขียว Super Trend มาแล้วฮะ แล้วก็ Day เนี่ยยังไงก็ถือว่ามีสัญญาณ Action Zone มาแล้วแหละนะครับ เขียวมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด แล้วนะครับ มีสัญญาณแล้วนะครับนะ รวมถึงถ้าเราดูในเรื่องของตัว สามสิบเก้า Day เนาะหก bar confirm มีสัญญาณเขียวมาแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วก็ว่าเขียว รอบนี้จะไปหรือเปล่านะฮะ ถ้าไปก็ดี ไม่ไปก็ต้องระวังนะครับนะ หรือว่าใครที่จะรอย่อก็ได้นะครับ ผมว่าเนี่ยถ้าบิตคอยย่อก็น่าจะมีทรงนี้ แต่ผมไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ยังไงก็รอดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมาแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ที่นี่เราไปดูสุยกันบ้างนะครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันของสุยจริงๆนะฮะ เป็นวันที่ใน top หนึ่งร้อยนะ สุยแรงมากๆนะครับ ขึ้นมา ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าเป็นเหรียญที่แรงต้นๆแล้วกัน ในวันนะครับที่ top gainer นะในตอนนี้นะครับนะถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่เราได้คุยกันไปในไลฟ์ก่อนในนี้เนาะและเหรียญสวยมากนะในไลฟ์ใครที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเราดู inflow ต่างๆนะครับนะ stablecoin เนี่ย peak แล้วนะเพื่อนทะลุขึ้นมา all time high ไปแล้วอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านเหรียญแล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือเหมือน Solana นั่นแหละคนเข้าไปใช้งานบน chain Sui ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะว่า Sui จะ to the roof หรือเปล่านะครับแต่ที่เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะ Sui เนี่ย เป็นอะไรที่ เป็นเหรียญใหม่นะเพิ่งมาใน cycle นี้เองนะมาในช่วง bear run เนาะ แต่อยู่ในท่ามกลางเหรียญที่เป็นเหรียญเก่า เหรียญที่เป็นเหรียญเก่าเหรียญเก่าเหรียญเก่าเหรียญใหม่มีตัวเดียวนะเพื่อนโอ้โหอันนี้ถือว่าถ้าจะเป็น next Solana ในเรื่องของความแรงในรอบนี้ควรจะไม่แปลกใจอะไรนะนี่ก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับนะซึ่ง Sui ตอนนี้กราฟก็ค่อนข้างสวยนะที่ได้คุยกันไปในไลฟ์เมื่อวานนี้นั่นแหละนะครับนะก็สามารถเข้าไปดูกันได้รวมถึงใน Discord ก็สามารถที่เข้าไปดูกราฟต่างๆกันได้ผมอัปเดตกันเอาไว้ให้แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันด้วยนะครับหากต้องการ support สามารถกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ